ซึ่งได้รับการสนับสนุน จากองค์การบริหารส่วนตำบลเด่นเหล็ก เป็นสังกะสีและ41รายนะครับ บัดนี้ พวกเรานะครับชาวอำเภอน้ำปาดต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
เด่นชัย ความจริงวันนี้เนี่ยผมก็จะไปที่วังชิ้นหัวค่ำ ผมกำลังเดินทางกลับจากไป เยี่ยมเยียนใช่ไหมครับ นี่เป็นอบตครับ อบต ก็จะเข้ามา ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรใช่ไหมครับ
นั่งเข้าที่เข้าทางกันนะครับที่เดินไปแล้วนะครับ นะครับ ทางแพทย์ของเรานะครับ
ในฐานะที่เป็นศูนย์บรรเทา สาธารณภัย ของ กองทัพบกในพื้นที่จังหวัดทหารบก
ยาวเนี่ย
ต้นหลัง อันนี้ไปหมดหรือไม่ ยกไปทั้ง